ชีส พีรกรเจ้าของแบรนด์น้ำหอม P.S.Sersthi ร่วมกับเอ พศินจัดพิธีลักษมีคเนศบูชาน้ำหอมรุ่น P.S.Diwali โดยมีครูพราหมณ์จากเนปาลทำพิธี เพื่อเสริมความมั่งคั่งโชคลาภและความสำเร็จให้กับผู้ใช้สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามได้ที่ Facebook P.S.Sersthi และ Line @pssersthi
วันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญสำหรับผมแล้วก็แบรนด์ของผมมากนะครับ เพราะเราได้มาทำพิธีลักษมีคเนศที่เทวสถานตรีนาถของชาวเนปาลในที่นี้
ครับ
โดยถือตามฤกษ์ยามอันเป็นมงคลมากๆ เพื่อขอพรโชคลาภกับพระแม่ลักษมี และความสำเร็จกับพระพิฆเนศในเวลาเดียวกัน
ครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพิธีที่มีความสมบูรณ์มากผมผ่าน พิธีพุทธเทวะมาเยอะแต่ว่านี่คือพิธีต้นธาตุของจักรวาลนะฮะพลังงานของพระแม่ลักษมีแล้วก็พระมหาคเนศเนี่ย เรียกว่ารุนแรงและเต็มเปี่ยมมากเหมือนกับว่าเสริมมงคลให้กับ น้ำหอมเนี่ย ให้ผู้ใช้ได้รับเต็มๆ
เป็นครั้งแรกเลยนะครับพี่เอที่มาร่วมพิธีแบบนี้ครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับเหมือนกับเราได้ย้อนกลับไปในช่วงก่อนพุทธกาลแล้วก็เป็น เรื่องของพุทธเทวะเป็นเรื่องของคือจิตเราอะ เหมือนกับว่า มันเป็นหนึ่งเดียว แล้วพลังงานที่นี่บริสุทธิ์มากพิธีก็สมบูรณ์มาก ครับ
เข้าร่วมในครั้งนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับตัวพี่เอเอง
เหมือนได้ไปอยู่เนปาลเลยนะเหมือนกับได้ย้อนเวลากลับไปพิธีดั้งเดิมซึ่ง ผมไม่เคยเจอพิธีแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต แล้วก็ ความครบสมบูรณ์เนี่ยอย่างน้อยสมาธิเราอ่ะ มันต้องว่างเปล่ามันต้องนิ่งมากเพื่อรับพลังอันบริสุทธิ์เพื่อเราจะส่งต่อให้กับ ผู้ที่จะเป็นเจ้าของน้ำหอม PS เศรษฐี
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยไหมครับที่มีน้ำหอมมาเข้าพิธีอย่างนี้ครับ
ครั้งที่ 25 ของน้ำหอมรุ่นนี้ครับ
อ๋อ 25 อ๋อ
ครั้งที่15นะ
25 ครับ อันนี้คือปิดท้ายเลยครับ แล้วก็จะออกให้คนได้ครับ
อืม จำหน่าย
โอ้
ความพิเศษของน้ำหอมรุ่นนี้เป็นไงบ้างครับ
มันไม่ให้น้ำหอมที่ ดีแค่กลิ่นหอม เพราะว่าผมมาเชื่อว่าน้ำหอมเนี่ยไม่ควรจะ มีดีแค่ภายนอกแต่ควรจะดีมีพลังงานดึงดูดที่ดี
อืม
ดึงดูดคนดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาสู่เราในทุกๆวันครับ อันนี้น้ำหอมนี้ก็คือทำวิธีมา 25 ครั้ง คือครบสมบูรณ์แบบนี้ทุกครั้งครับ
ครับเพราะว่าเวลาเราจะบูชาเทพหรือว่ารับพรจากเทพเนี่ยมันต้องมี เขาเรียกว่าอรรถรสของแห่งเทวะครบ กลิ่นหอมนี่สำคัญมากธูปก็ยังต้องหอม น้ำหอมนี่ถือว่าเป็นกลิ่นที่ ดึงดูดเข้าไปสู่ประสาทสัมผัสแล้วก็ดึงดูดพลังงานของเทพ และความหอมนี่ต้องพิสูจน์เองว่าหอมแค่ไหนนะฮะ
ผมมั่นใจถ้าคนที่มีความศรัทธานะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ 100%ครับ แต่ถ้าคนที่เขาอาจจะไม่ได้ศรัทธามากก็ เป็นแฟชั่นคิดเป็นแฟชั่นก็ได้ครับ เพราะน้ำหอมผมก็ทำมากึ่งแฟชั่นกึ่งเป็นสายมูครับ
อือฮึ
เพราะแพ็กเกจเราทำแบบเป็นแฟชั่นเลยครับ ทุกอย่างปลอดภัยไม่จำเป็นต้องมูก็ได้ใช้เฉยๆก็ได้ครับ
ผมขอดมครั้งแรกได้ไหม
อืมได้ครับ
ครับอันนี้จะเป็นกลิ่นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงแน่นอนเราชอบ
อืม เป็นไงครับ
โห
ตอนนี้จะเป็นกลิ่น
ความ
อินเตอร์
ผู้ชาย
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อินเตอร์มาก แล้วก็กลิ่นเป็นกลิ่นที่ทำให้เราอยากจะเข้าใกล้แล้วก็ ห่างไม่ได้ครับ ด้วยแล้วด้วยมนต์ขลังของพิธีด้วยเนี่ยเป็นพิธีระดับจักรวาลนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเวลาบูชาเทพเนี่ยอยากวางให้บูชาพระ นะฮะอยาก มีความอยากมีความปรารถนาให้บูชาเทพ ตรงมากครับ
ครับ สำหรับแฟนๆทั่วไปสนใจอยากจะซื้อหรืออยากจะติดตามนี่ต้องทำไงได้บ้างครับ
ติดตามที่เพจ PS เศรษฐีได้เลยครับ PS เศรษฐีแล้วก็ช่องทางอื่นๆก็จะติดไปในนั้นหมดเลยครับ
เริ่มวางจำหน่ายเมื่อไหร่มีกำหนดยังครับ
นี่ขวดพรีเมียมมาก
อีกสักหนึ่งอาทิตย์ครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ว่า
โอ้
จองไว้เพียบเลยครับใกล้ๆหมดแล้วครับ
อ๋อ
กำลังเป็นแยก
หมายถึงรุ่นแรก
อันนี้เป็นกลิ่นผู้ชาย
ส่ง ใช่ครับพี่ลองครับ
เดี๋ยวขอลอง ฝั่งนี้ซ้ายขวา
คือน้ำหอมมันจะไม่ใช่กลิ่นว่านกลิ่นอะไรประเภทนั้นนะครับ จะเป็นกลิ่นแฟชั่น
นี่เป็นสปอร์ต
ครับ
เป็นสปอร์ตแล้วดูเป็นเพลย์บอยนิดๆ
ใช่
คำว่า 25 ครั้งเมื่อสักครู่นี้หมายความว่ายังไงฮะ
25 วาระครับ
25 วาระ
ทำพิธีแบบนี้ครับ25 ครั้ง
โอ้
ครั้งที่25คือครั้งนี้
ครับ
25เลยครับ
ครับ มีทั้งพิธี ดีๆมากมายเลยครับ เช่นวัดเหรอครับ หรือว่าวัดที่ไหน
ครับ
เอาไปถึงในพิธีการที่ทำ
หมายถึงว่าทำที่วัดหรือ
อย่างวันนี้เป็นพระแม่ลักษมีกับพระพิฆเนศ
สถาน
อ๋อครับ ผมจะเน้นทำพระแม่ลักษมีกับพระพิฆเนศเช่นดีปาวลี
อืม
กับวันคเนศจตุรถี
ครับ
โอ้เหรอฮะ
แล้วก็ในทางพุทธผมก็มีทำพิธีด้วยครับ
ครับ
อย่างเช่นหลวงปู่ศิลา
ครับ
อ๋อ
ทำที่วัดท่าสะแบงวันนั้นเป็นพิธีปลุกเสกร่วม
เมตตาสูงด้วยท่านครับ
ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของ 25 วาระ
ใช่ครับ อันนั้นคือวาระหนึ่งวาระที่10ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีครูบากฤษณะที่ดังๆอยู่ในประเทศเราที่ต่างชาตินับถือมากมายเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภคือผมจะไปมีอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเขาจะเก่ง เก่งหลายๆด้านในด้านเมตตาครับ
ครับ
ก็คือจะเน้นไปเรื่องนี้ทำมาค้าขาย
คืออย่างแรก ถ้าจะ เป็นเจ้าของน้ำหอมอย่างแรกผมดูที่ขวดก่อนเลยแพ็กเกจอันนี้คือใส่ใจมากนะฮะพรีเมียมมากแล้วเป็นแก้วอย่างดีเลยนะซึ่ง
อ๋อ
น้ำหอมที่ เอาเป็นว่าพวกสายมูเนี่ยไม่เคยทำแบบนี้
อืม
นี่คือคุณภาพแล้วก็ด้วยกลิ่นแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าแหมอินเตอร์มากอยากให้ลองเองนะฮะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ แต่ว่า สร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจแล้วก็ทำเต็มที่ครับ
มันเป็นน้ำหอมแห่งจิตวิญญาณครับ
ก็คืออย่างแรกเลยที่ผมว่าผมอยากให้พี่เอเป็นคนใช้ก่อนเลย เพราะว่าพี่เอเป็นคนที่สำหรับผมคือ
อันนี้ใช้ได้สองกลิ่นแล้วฮะ
เป็นคนที่มีความศรัทธาจริง ๆ เข้าถึงคนที่เป็นสายมูจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ดาราหรือว่าอะไร คือผมต้องการคนที่พลังศรัทธาจริง ๆ ในวันเนี้ย แล้วก็มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เลยวันเนี้ยคือ
คือ ผมอยากสารภาพว่ามีน้ำหอมสายมูติดต่อเข้ามาเยอะมากแล้วก็
โอเคมากเลยครับ
ส่งมาให้ดู นะฮะแต่ว่าทำไมมาแบรนด์นี้ไม่รู้เพราะว่าเขาบอกว่าพิธีเยอะมากแล้วก็ทั้งพุทธะทั้งเทวะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มาจากเนปาลด้วยนะเจ้าพิธีต่างๆนานาแล้วก็ความครบอย่างวันเนี้ย ผมแทบเป็นลมเลยนะแต่รู้สึกว่า ผมยังไม่ได้นอนเลยนะฮะ
อืม
น้องก็ยังไม่ได้นอนแต่ว่าพลังที่มันเหนือธรรมชาติในร่างกายของเราเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยยังอยู่ได้แล้วก็เหมือนกับถ้าเราบูชาเทพนะบูชาพิฆเนศ องค์ใดๆก็ตามที่ผ่านพิธีนะฮะทั้งมหาเทพทั้งพระแม่ลักษมีหรือแม้แต่พุทธะ น้ำหอมที่จะรวมเอามงคลทุกอย่างเอาไว้ซึ่งถ้าเรามีความศรัทธาแล้วเนี่ย เราจะเข้าถึงท่านได้ง่ายท่านก็จะเข้าถึงเราได้ง่ายด้วย
ตอนนี้คุณเอกลายเป็น brand ambassador เต็มตัว
เรียกว่าเป็นผู้ใช้ครับเพราะผมจะซื้อ
ครับ
มาใช้ เพราะเป็นน้ำหอมมงคลที่ ผ่านอ่ะ10 คะแนนเต็ม
ครับ ครับ
โชคดีครับผมดีมากอยากให้ทุกคนลองดูนะฮะ
ครับพี่
โอเคครับ
ครับ